สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ ก็มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ผลสรุปของเมื่อวานนะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 6 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สมุดเบิร์ดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าสมุดหมดแล้วเนาะ สำหรับวันที่ 6 นะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรวัดใจ3นอยนะคะแอดให้เน้นรูดที่ 5 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าไม่เข้าเนาะตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ ตัวเน้นรูดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า3ตัวก็ไม่มานะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ42แอดว่าแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าว่าแล้วว่าแล้วนะคะ42นะคะ พี่น้อง ทิ้งปุ๊บมาปั๊บนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องที่ตามนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าเมื่อวานแอดให้เด่น4ไปนะคะ รอบแรกมารอบพิเศษเลยนะคะ42นะคะ48นะคะ14นะคะ พี่น้องจ๋า ไหนแล้ว ของเมื่อวานเนาะ นี่นะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ เดี๋ยวจะหาว่าแอดเพิ่งมาเขียนเนาะนี่ของเมื่อวานนะคะ วันที่5เนาะ แอดให้เด่น4รูด4นะคะ ไม่มาเนาะของ วันที่5เนาะไม่มาเนาะ มาของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าน่าเสียดายเนาะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะไม่มานะคะ อยากให้พี่น้องได้ชมได้ดูเนาะ ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปของวันที่6เอ้ยไม่ใช่สิวันที่5นะคะ ดูได้นะคะ รอบพิเศษสรุปนะคะ42มาตัววิ่งแอดบอกแล้วนะคะ ว่าตัววิ่งนี่ดูไว้ดีๆนะคะ พี่น้องมาจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า น่าเสียดายเนาะจับคู่ผิดอีกแล้วนะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยเนาะ ส่วนรอบพิเศษบนนะคะ861นะคะ6มาอีกนะคะ โอ้ยเข่าแทบสุดนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ ส่วนรอบปกติ ล่าง48นี่มาอีก นะคะ แอดจอไม่เข้าเนาะ ส่วนรอบปกติบน663 6มาอีก ตัวเด่นมาอยู่นะคะ มาตัวเดียวโดดโดดแคนแคน เสียดายเนาะ 63นะคะ63นี่ตัวกลับนะคะพี่น้อง ตัววิ่งก็มานะคะ นี่เข้ารอบเดียวนะคะ91ไม่มานะคะว่าวหลายยายห่างเนาะ14ไม่มาเนาะสรุปเข้ารอบเดียวรอบปกติ63นะคะ นี่ตัววิ่งมาทุกตัวเลยนะคะพี่น้องนี่สังเกตดูนะคะ เป็นที่น่าเสียดายเสียใจที่ เจาะให้พี่น้องไม่แตกนะคะวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องก็ยังเข้าอยู่สูตรหนึ่งเนาะ สูตรเม็ดเดียวก็เข้าอยู่นะคะเข้า48เนาะแอดให้เด่น8ไปนะคะพี่น้องก็ที่ตามสูตรเม็ดเดียวก็ น่าจะโอเคอยู่เนาะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่7เดือน6นะคะปี64นะคะฮานอย3นอยแอดเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะพี่น้อง2ตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ แอดให้เด่นนะคะพี่น้องเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะ สำหรับวันที่7นะคะแอดให้เด่นนะคะเด่น9นะคะ ตาม5อีกวันเนาะ ส่วนตัววิ่งนะคะ7อย่าลืมนะคะตัววิ่งนี่ชอบมามากๆเลยนะคะ7 0 6นะคะ เรามาเจาะ9กันนะคะ9 0 9 1มาแล้วก็มาอีกได้เนาะ92 94 95นะคะพี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้เลยนะคะพี่น้อง สำหรับ5นะคะแอดจะให้50นะคะ51นะคะ52 52 5อะไรดีอ่ะพี่น้อง55นะคะ57นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ สำหรับพี่น้องสายเจาะนะคะอย่าลืมกันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ลเนาะ5นี่มีแล้วนะคะ มีแล้วอย่าลืมกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลนะคะ 99 นะคะ พี่น้องจ๋า 99 นี่55 มีแล้วเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ รูด เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะ เดี๋ยวมองไม่ชัดเนาะ เน้นรูดไปที่ 9 นะคะ พี่น้อง ถ้าจะรูดทั้งสองก็ได้นะคะ พี่น้อง น้ำหนักเท่ากันนะคะ น้ำหนักเท่ากันเนาะ ตัวชอบนะคะ พี่น้อง ตัวที่แอดชอบก็จะมีนะคะ 95 นะคะ 91 92 นะคะ ก็ตัวที่แอดชอบก็บางทีก็อาจจะไม่มาเสมอไปนะคะ บางทีก็อาจจะมาตัวที่ไม่ได้ชอบก็ได้เนาะ ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วน 5 นะคะ ชอบ 57 55 นะคะ แล้วก็ 52 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ กันเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ ไปข้างนอกก็ล้างมือนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะกินร้อนช้อนเราเองนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย